Room tour ห้องใหม่เพิ่ง renovate มา หน้าเท้าสีเลยแต่ทันโทษมีห้องเดียวเฮ้ยน่ารักมาก ยากมาก180,000ไม่ต้องไปแล้วค่ะเฟยอยู่บ้าน จึงฮัลโหลกลับพบกันอีกครั้งนะคะกับ channel iceecyy ครั้งนี้นะคะไอจะพามา room tour ห้องใหม่ที่ไอเพิ่ง renovate มา ห้องนี้เนี่ยไอ renovate เป็นห้องหลักเอาไว้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ไว้ทำงานต่างๆด้วย แต่ก่อนที่จะไปพาทัวร์กันเดี๋ยวเราไปย้อนดูตั้งแต่วันแรกกันดีกว่าว่าก่อนจะเป็นห้องนี้เนี่ยจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง go วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราหา reference ว่าเราอยากจะ renovate ห้องนี้เป็นประมาณไหน ก็คือไออะตั้งใจว่าอยากจะ renovate ห้องเนี้ยเป็นห้องทำงานกึ่งๆสตูดิโอนิดนึงให้เราไว้ใช้ถ่ายงานถ่าย vlog ตัดต่อถ่ายวิดีโอ แม่ไอก็โทรมาหาไอวันนี้ตอนเที่ยงบอกว่าไปหาช่างได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเขาจะเข้ามาดูห้องคิดแบบไว้เลยนะใจก็แบบฮะพรุ่งนี้เท่ากับว่าคืนนี้เนี่ยต้องหาแบบหา reference ที่ถูกใจแล้วก็เอาไปบอกช่างพรุ่งนี้ไฟไหม้มาก ตอนนี้ไอก็เลยต้องรีบมานั่งจุ้มปุกอยู่ในห้องนี้ นั่งมองว่าเฮ้ยทำยังไงกับห้องนี้ดี ผนังฝั่งเนี้ยค่อนข้างกว้างมาก ดังนั้นหน้าต่างเนี่ยคิดว่าน่าจะถมไปเลยแบบไม่เอาแล้วทำผนังให้มันสวยๆจะได้นั่งถ่ายคลิปอะไรตรงนี้ได้ ส่วนผนังฝั่งเนี้ยไอคิดว่าน่าจะแก้หน้าต่างให้มันเป็น full window ไปเลยที่ไม่ต้องสามารถเปิดออกไปได้แล้ว เป็นกระจกบานเดียวใหญ่ ๆ ส่วนผนังฝั่งนี้นะคะ ก็จะเล็กกว่าฝั่งนี้นิดนึง เพราะว่าเรามีประตูด้วยอาจจะตั้งโต๊ะทำงานเล็กๆ ไม่ใหญ่มากฝั่งนี้นะคะ พวกทีวีเนี่ยก็น่าจะคงไว้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นทีวีติดผนังตู้ต่างๆ ก็น่าจะเอาออก bye bye แล้วก็ทำเป็นตู้ซ่อนติดไปกับผนังเลย จะได้clean โล่งๆไม่รกมาก ส่วนสีของห้องก็คือตอนนี้ก็จะมีความทองอารามวอลเปเปอร์เอยม่านเอยพื้นก็น้ำตาลไอก็จะ bye bye เพราะว่ามันไม่ใช่สีที่ไอชอบสักเท่าไหร่ไออะชอบกระเบื้องแบบนี้มากๆไอไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะคะ terrazzo หรือเปล่า something ก็คิดว่าอยากจะได้กระเบื้องเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของห้องเราต้องมาดูอีกทีว่ามันจะไว้ตรงไหนได้บ้างพรุ่งนี้พี่ช่างจะมา8โมงเช้าแวะมาอัปเดตนะคะเมื่อเช้าพี่เขาก็ได้ทำการวัดห้องต่างๆของเราไปเรียบร้อยเพื่อเอาขนาดเนี่ยไปบอกพี่ที่ออกแบบไอก็ได้ทำการส่ง reference ไปให้พี่ที่ออกแบบเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พี่ที่ออกแบบจะเข้าใจไหมด้วย skill ศิลปะอันน้อยนิดของเราแต่ถ้าเขาออกแบบเสร็จนะคะ ก็จะมาอัปเดตต่อว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แบบพี่ช่างเข้ามารื้อถอนห้องเราเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูวันนี้พี่ที่เขาดูแลเขาก็เอาพวกเฉดสีมาให้เลือกเป็นงานที่ยากมากเฉดมีประมาณล้านเฉดแต่ว่าเฮ้ยเราก็มีเฉดในใจอยู่แล้วชมพูขาวครีมห้องไอ้อะมันสี่ด้านแต่ละด้านก็คือต่างกันไปหมดเลยด้านแรกนะคะตรงแบบฝั่งประตูอะไรเงี้ยอาจจะแบ่ง1ใน3ข้างล่างจะเป็นลอนๆแล้วก็ไอตั้งใจว่าจะให้เป็นสีชมพู แล้วก็ข้างบนเป็นสีขาวน่าจะจับคู่ไว้เป็นประมาณนี้นะคะ สีที่ 1 กับสีที่3ก็เดี๋ยวฝั่งอื่นๆอ่ะพวกถ้าเป็นสีขาวก็จะใช้เป็นสีขาวอันเนี้ยทั้งหมดเลย จะได้แบบว่าไปในโทนเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหาสีแบบโทนที่มันเข้มลงมาเอาไปตัดเนาะเลือกสีตุ่นๆมาโซนนี้นะคะ ไว้ตรงแบบหลังทีวีอะไรเงี้ยเพราะว่าผนังด้านอื่นเราน่าจะอ่อนมากแล้ว อีกอันนึงมีฝั่งที่มันเป็นซุ้มโค้งๆภูมิใจมากแล้วเราก็เลยคิดว่าเออในโค้งอ่ะเราน่าจะเอาสีอย่างอื่นไหมเอามาตัดกันเล่นสีซะหน่อยให้มันมีความแบบเฮ้ยสดใสเอยได้ดูไว้เป็นโทนสีประมาณนี้นะคะกะว่าจะเอามาตัดกันเป็นลาย กลมๆไขว้ๆกันคงไม่ใช่เป็นลายที่ยากมาก แล้วเราก็จะมี texture หน่อยๆ ตรงที่เป็นตู้ใต้ทีวีไอก็ดูว่าเป็นแผ่นลามิเนตนะ เป็นลาย basic หินอ่อนที่ทุกคนน่าจะคุ้นตากัน มันก็จะมีทั้งเนื้อแบบหยาบๆ texture แววแววมันๆเราเลือกไว้เป็นประมาณตัวนี้เนาะ ตอนนี้นะคะไอก็กำลังมาเลือกซื้อไฟที่จะไปติดในห้องของเรา เพราะว่าไฟกับพื้นนะไอตกลงกับช่างไว้ว่าไอจะซื้อเอง วันนี้ก็เลยมาดูไฟคิดว่าจะซื้อเป็นไฟ LED ไว้ติดที่ฝ้าไฟดาวไลท์กับไฟ track light นะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาเลือกอีกว่าแบบเอาสีประมาณไหนเหลืองนวลส้มหรือว่าขาวใดๆเนาะ โอเคกลับถึงบ้านแล้วหลังจากที่เราไปช้อปปิ้งไฟมา ไฟแรกที่เราซื้อเลยก็คือไฟ LED ก็คือมันจะเป็นสายๆยาวๆอย่างเงี้ยติดไว้บนใต้ฝ้า อันที่ 2 เป็นไฟ track light หน้าตามันก็จะประมาณนี้เหมือนแบบในไฟสตูดิโออะไฟ track light มันจะต้องติดบนราวเขาบอกว่าติดได้ประมาณ 3-4 อันจะดูไม่อึดอัดมาก ก็ซื้อพร้อมแบบหลอดด้วยหนึ่งอันสุดท้ายเป็นไฟดาวไลท์นะคะอันนี้คือเป็นโคมความรู้ใหม่มากไฟดาวไลท์มันจะมีหลายแบบมากเอาแค่กรอบก่อนจะมีทั้งแบบกรอบกลมกรอบเรียงมีแยกชนิดอีกแบบใหม่มันก็จะเป็นดาวไลท์ที่ถ้าเราจะถอดอะต้องถอดออกเปลี่ยนทั้งหมดเลย ไฟมันก็จะได้สีเดียวแบบเดียว ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนใจใหม่อะไรเงี้ยก็คือต้องยกออกทั้งหมดเราไม่สามารถซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนได้ แบบที่ไอเลือกมามีแค่กรอบ แล้วเราก็ซื้อไฟแยกมาไฟเนี้ยดีมากคือพี่เขาแนะนำมันเป็น 3 in 1 color change daylight warm light แล้วก็ cool white ก็คือแบบหลอดหนึ่งอะมี3สีมันตอบโจทย์การใช้งานของเรามากแบบเอ้ยวันนี้เราอยากจะถ่ายโทน warm warm ก็เปิดสี warm วันนี้อยากจะถ่ายแบบโทน cool cool ขาวๆก็เปิดสี cool เออตอบโจทย์ชนีที่แบบถ่ายอะไรเยอะแยะอย่างเรามาก แล้วก็ที่เหลือซื้อพวกเส้าล็อกแล้วก็กรอบพวกสวิตช์เปิดปิดให้ช่างเขามาติดนะคะ พาทุกคนไปอัปเดตกันนะว่าห้องของเราพอช่างรื้อแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยโล่งแล้วหนึ่งตอนแรกตรงนี้ถ้าทุกคนจำได้มันจะเป็นทีวี แล้วก็แบบชั้นตู้ต่างๆ bye bye เรียบร้อย แล้วก็หน้าต่างนะคะวอลเปเปอร์อะไรก็รื้อแล้วอันนี้ด้วยแล้วก็เฮ้ยอยู่บ้านนี้มาก็คือเพิ่งจะเคยเห็นว่าหลังคาเราหน้าตาเป็นอย่างนี้ทำการรื้อฝ้าเพื่อแบบเตรียมทำฝ้าใหม่เขาก็มาติดโครงอะไรไว้แล้วพาทุกคนไปดูอัปเดตกันวันนี้น่าจะสักประมาณ 50% แล้วนี่ไอยังไม่ได้เห็นเลยนะว่าแบบข้างในอะไรยังไงเดี๋ยวดูพร้อมทุกคน3 2 1เฮ้ยเฮ้ยน่ารักมากผนังสีชมพูมาเลย อันนี้เป็นตู้ใต้ทีวีนะคะ ที่อาให้เขาทำลอนๆมาด้วยแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้ทาสีเลย แล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวนะจะต้องติดลามิเนตลายหินอ่อนที่เลือกเอาไว้ เราเป็นสาวกสีชมพูอะเนาะฉันลองกรี๊ดเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนคาเฟ่มากซุ้มโค้งมาแล้ว เหมือนคาเฟ่มากอะชอบไม่ต้องไปแล้วคาเฟ่อยู่บ้านน่ารักมากพอมีแล้วแบบห้องดู cute ขึ้นเวอร์แล้วก็ฝ้าก็ทำมาแล้วชั้นหนึ่งแต่ว่าเหลืออีกชั้นหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จเหลือแค่ตรงลอนๆฝั่งนี้แล้วก็หน้าต่าง full window ที่แบบว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนให้ไอเหมือนตอนนี้เขากำลังทำหน้าต่างอยู่เท่ากับว่าฝั่งเนี้ยเริ่มเสร็จแล้วกับฝั่งนี้ที่เดี๋ยวเขาก็จะต้องมาปิดหน้าต่างให้ไออีกทีกับเหลือสองฝั่งเฮ้ยลุ้นให้เสร็จไวๆทุกคนและแล้วหน้าต่าง full window ของเราก็มาแล้วค่ะ คือมันใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆแบบเห็นแล้วชอบมาก แต่ว่ายังเห็นไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีของกองๆ เดี๋ยวก็รอดูพร้อมกันตอนห้องเสร็จเนาะ แล้วก็ผนังอีกฝั่งก็มาแล้วค่ะ นี่ลอนลอนก็จะเป็นลอนแบบขนาดประมาณนี้นะคะ เป็นขนาดเดียวกับฝั่งตู้เลย แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะทาเป็นสีชมพูผนังมันก็แบบดูมีอะไรขึ้นกับอีกอัปเดตหนึ่งชวิงก็คือใหญ่มากทุกคนว่ามันคืออะไร blackboard หรือเปล่าคือแบบที่รองทีวีซึ่งใหญ่เบิ่มเดี๋ยวเสร็จแล้วน่าจะสวย แล้วก็นี่ฝ้ามาแล้วตีโค้งเรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือทาสีเก็บงาน เปลี่ยนพื้นอีกหนึ่งแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ลง เดี๋ยวมารอดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวเริ่มพาทัวร์ทีละมุมก่อนเลยเนาะ มุมแรกกันเลยนะคะ อย่างตอนแรกที่นั่งคิดว่าผนังแค่เป็นสีขาวอย่างเดียวโล่งไปหรือเปล่า ช่วงนี้เห็นลอนๆเยอะเนาะกำลังคิด ก็เลย request เขาว่าอยากได้เป็นผนังลอนประมาณ1 ใน 3ก็ได้มาแล้วแล้วก็เลือกเป็นสีชมพูตัดกับสีขาว ตัวลอนตัวเนี้ยตอนที่เขาส่งมาให้เลือกมันมีหลายขนาดมากๆอย่างอันนี้ไอ้ว่าน่าจะเป็นลอนแบบเล็กเกือบกลาง เป็นลอนทรงคลื่นแล้วมันก็จะมีแบบทรงกลมๆมนๆอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลือกมาประมาณนี้อยากให้เห็นว่าอยู่ในกล้องแล้วมันมีความลอนเพราะบางทีถ้าเกิดว่ามันถี่ไปหรือว่ามันอะไรไปสักอย่างมันก็จะดูจากไกลๆแล้วแบบเอ้ยเห็นว่ามันไม่ลอนเลยเลือกให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ อันเนี้ยทุกคนมันจะหนาประมาณลอน5เซนก็จะกินพื้นที่ออกมาน้อยนึงแต่ก็ไม่เยอะมากฝั่งเนี้ยก็คงใช้ถ่ายอเนกประสงค์ถ่ายอะไรก็ได้ที่แบบเป็นเต็มตัวนะคะเพราะว่าผนังมันสวยดีแล้วไอ้ก็รู้สึกว่าบางทีมันโล่งก็เลยหาโปสเตอร์น่ารักน่ารักมาวางอย่างโปสเตอร์อันนี้นะคะไอ้ก็ซื้อมาจากร้านแดดดี้ที่สยามถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไปร้านที่สยามเดี๋ยวไอ้แปะ IG แล้วก็ลิงก์ให้นะคะฝั่งนี้ไอ้ดีไซน์ให้วางทีวีได้อันนี้จะเป็นแผ่นรองทีวีแบบติดผนังคือเรายังไม่ได้คิดว่าจะซื้อทีวีมาติดขนาดเท่าไหร่แต่ว่าrequest ไปก่อนว่าให้มันติดได้ถึง 65 นิ้ว จะได้ดูหนังแบบจุใจส่วนลายหินอ่อนตรงเนี้ยตอนแรกก็ request ลายหินอ่อนนะแต่เป็นอีกลายนึงแล้วเขาติดมาให้แบบเป็นก้างปลา เขาไม่ได้ติดเป็นแผ่นเดียวปื้นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยขอให้แก้เขาก็แก้มาให้นะคะได้เป็นหินอ่อนอีกลายหนึ่งที่เข้มขึ้นใต้ทีวีก็ดีไซน์เป็นตู้ลิ้นชักลอยติดผนังเพราะว่าในห้องเราอ่ะมันจะไม่มีที่เก็บของแล้วนอกจากตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นก็เลยแบบให้มันใหญ่หน่อยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักที่ดึงออกมาได้3อันบนหน้าลิ้นชักก็ติดเป็นลามิเนตลายหินอ่อนอันเดียวกับที่รองทีวีเลยวัสดุที่ไอใช้เป็นแผ่นลามิเนตนะคะมันก็จะราคาไม่แพงมากถ้าหินอ่อนแท้ก็คือเหงื่อตกงบบานส่วนสีผนังเลือกเป็นสีชมพูเหมือนกันแต่จะมีความแบบตุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะคะจะเข้มกว่ารอนฝั่งนี้ที่เลือกไว้คืออันนี้จะอ่อนกว่าเพราะไออยากให้แบบมันมีหลายมุมแต่ว่าก็ไม่อยากให้สีมันฉีกกันมากก็เลยเลือกเป็นชมพูเข้มกับชมพูอ่อนเพราะฝั่งนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเลยตอนนี้มีแค่หนังสือปลอม2เล่มนะคะเดี๋ยวขึ้นร้านใน Shopee ไว้เล่มละประมาณ 69-79 บาทพอเอามาวางแล้วก็cute กรุบกับแบบพวกแจกันที่บ้านตอนนี้มีอะไรก็เอามาวางไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นกระจกที่ไอซื้อมาตั้งให้มันรับกับห้องนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นโค้งๆแล้วก็ไม่มีขอบด้วยได้มาจากร้าน Fifty Shades of Furniture นะคะอยู่ที่ 2,200 กว่าบาทจากราคาเต็ม 2,400 คือร้านนี้เขาจะมีโปรเรื่อยๆทุกคนก็ลองดูกันได้นะถ้าใครสนใจมันจะเป็นกระจกสูง 150 เซนกำลังเหมาะกับสาวไซส์มินิของเราพอดีแล้วเขาก็จะมีอันเนี้ยฐานไม้มาให้ด้วยให้วางแล้วก็พิงไปสวยกำลังดีองศาได้ฝั่งนี้ชอบมากๆทุกคนมันเป็นกระจก full window ที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกไม่มีขอบตรงกลางขอบซ้ายขอบขวาให้มันแบบโอ้โลกหูโลกตาอันเนี้ยที่ใช้นะคะจะเป็นกระจก temper แต่ว่าพอมันไม่มีขอบว่ามันไม่มีเสารับตรงกลางเท่ากับว่ามันจะต้องแบกน้ำหนักกระจกแล้วก็โครงสร้างบ้านให้ได้แล้วเราด้วยความที่แบบก็ออกแบบเอาสวยก็ไม่รู้หรอกว่าวัสดุไหนใช้ได้หรือว่าอะไรมันจะเข้าได้กับบ้านไหมทางด้านฟังก์ชันไอ้ก็ออกแบบไปก่อนเสร็จแล้วก็ไปหาเจ้าแรกแล้วเขาก็บอกว่าไม่รับประกันนะว่าจะติดเป็นกระจก temper รับน้ำหนักตรงนี้ให้ได้ไหมเพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่แรกว่ามันจะรับน้ำหนักกับกระจก temper ได้แล้วก็แบบใจแป้วนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็ลองไปหาเจ้าที่สองนะคะเขาบอกว่าโอเคได้ก็แบบขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพอติดแล้วมันสวยมากๆมันทำให้ห้องดูกว้างขึ้น feel แบบคาเฟ่เกาหลีเป็นกระจก full window ใหญ่ๆมองไปสวยๆแต่ว่าทุกคนดูสิคะสายไฟแต่ว่าเดี๋ยวเราก็พยายามมองข้ามๆไปแล้วกันเนาะแล้วเวลาถ่ายงานสมมติไอ้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกระจกแสงเข้าดีมากหน้า bright หน้านวลคือดีห้องไอ้อะพื้นที่กระจกอยู่ที่2 เมตร 2มันใหญ่มากพอมันเป็น temper แผ่นเดียวขนาดเนี้ยราคากระจก temper แบบ full window เนี้ย 12,000 บาทรวมติดตั้งถัดมาราคาก็จะเป็นผ้าม่านติดตั้งแต่บนเพดานจนถึงพื้นเลยทั้งหมดอยู่ที่ 9,800 บาทนะคะรวมผ้าทึบกับผ้าโปร่งเลือกมาเป็นสีชมพูกะปินิดนึงเพราะว่าห้องเรามันชมพูละหนึ่งแต่ด้วยความที่มันอ่อนไปเยอะแล้วก็ต้องเลือกแบบสีเข้มมาตัดขึ้นบ้างอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะที่ไอซ์สั่งทำมาก็ได้มาเป็นโต๊ะทรงโค้งๆรูปวงรีอย่างนี้นะคะเพราะว่าห้องเรามันก็จะมีความโค้งความลอนเยอะและก็ทำให้มันรับกันไปเลยละกันก็สั่งเขาทำมาเป็นแบบขนาดมาตรฐานของโต๊ะทำงานนะคะสูง 75 ยาว 120 แต่ว่าความกว้างเรา request ให้มันเล็กนิดนึงจะได้ไม่กินพื้นที่ห้องเราถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะกว้าง 40-50 เซนเนี่ยแหละ ตัวโต๊ะก็ทาสีขาวนะคะโต๊ะบนโต๊ะเนี่ยมาแล้ว terrazzo ของเราอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไอชอบพวกหินลาย terrazzo มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอามันไปลงที่ไหนดี ลงห้องไม่ได้ก็มาลงที่ของเลยแล้วกันให้มันเป็นลายของโต๊ะน่ารักดีโต๊ะมีลูกเล่นมากขึ้นฝั่งนี้ภูมิใจมากๆอันนี้เราดีไซน์ให้มันเป็นซุ้มโค้งเหมือนคาเฟ่แล้วถ้าทุกคนจำได้ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะมีหน้าต่างอยู่บานนึงตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะก่อผนังแบบเอาหน้าต่างออกก่ออีกปิดไปเลยสรุปว่าถ้าทำอย่างนั้นราคามันจะค่อนข้างแบบสูงขึ้นไปอีกปรึกษากับช่างเขาก็เสนอมาว่าเอาแผ่นไม้ปิดไปเลยไหมคือหมายความว่าหน้าต่างยังอยู่แต่ว่าเราเอาไม้ปิดไปเลย ก็ใช้เป็นวิธีนั้นมันก็จะราคาถูกลงแล้วพี่ช่างเขาก็เลยใช้วิธีกรุไม้ขึ้นมาเป็นทรงเนี้ยแล้วก็เอามาแปะลงไปเลยข้างในมันจะเป็นโครงไม้ถ้าเคาะไปมันก็จะเนี่ยความกลวงเป็นโครงไม้อยู่ข้างใน ส่วนข้างในตรงเนี้ยเป็นปัญหาหนักมากตอนที่กำลังดีไซน์ คือตอนแรกไอ้กะว่าหิน terrazzo เอาลงตรงไหนดี ฉันอยากได้หินนี้มาอยู่ในห้องฉันตรงนี้แหละ ติดไปเลยทั้งแผงปืดใช่แล้วหลายๆคนก็เตือนมาว่าเดี๋ยวจะเบื่อนะไอ้ก็แบบเออจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนมันจะทำยากเพราะว่าเราจะเป็นการปูลามิเนตลาย terrazzo อัพไปเลยจะรื้อที่มันก็ต้องออกยกแผงมันก็จะอ่ะวุ่นวายอีก แล้วคราวนี้ก็มาเป็น way ที่2ก็คือเราก็เลือกสีไว้สีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองกะว่าจะเอามาว่าลายเก๋ๆ abstract หนึ่งตอนแรกจะวาดเองด้วยจ้าแต่ว่าศิลปะของเราก็คือบอได้ไงก็โอเคไม่เอาเหมือนพอห้องมันใกล้เสร็จพอสีเริ่มทาไปแล้วแล้วเราก็เห็นว่าเออมันก็สวยดีไม่ต้องเอาลายดีกว่า จะได้แบบเรียบๆมินิมอลเกาหลีไปตรงนี้เราดีไซน์ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเราจะวางโซฟาไว้ในซุ้มโค้งซุ้มโค้งอันนี้ความกว้างอยู่ที่1.85 เมตรด้วยความที่มันแค่1.85 เมตรค่อนข้างหาโซฟายากนิดนึงเพราะว่าโซฟาส่วนใหญ่มันจะชอบแบบ2 เมตรกว่า up ขึ้นไปคราวนี้ก็ลองหาดูหลายๆที่โซฟาแบบเกาหลีเกาหลีแนวคาเฟ่มันมีขนาดเหมาะพอดี ตัวนี้กว้าง1เมตร70ตอบโจทย์ของเราเป็นร้าน pre-order มานะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านคาร์ลอกเดี๋ยวขึ้น IG เอาไว้ pre-order ประมาณ 15-20 วัน อันนี้ได้มาอยู่ที่ราคา 22,700 บาทค่ะ ก็มันจะเป็นหนังแกะเทียมสีขาว ส่วนหมอนก็คือเขาก็ให้มากับโซฟาเลยตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยมันจะนั่งสบายไหมพอมานั่งดูเนี่ยก็นุ่มประมาณนึงไม่ได้แข็งมาก นั่งดูทีวีได้ แต่ว่าพนักพิงมันจะไม่ได้ขึ้นมาสูงมากเท่าไหร่ แต่ว่าไอรู้สึกว่าฟังก์ชันในการนอนคือเลิศคือเนี้ยยาว170นอนดูทีวีคือแบบได้สบายมากเนี่ยนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันเนี้ยตอนเห็นครั้งแรกเราก็ถามเขาว่าเออมันคือขนอะไรเขาก็บอกว่ามันเป็นขนแกะเทียมเสร็จแล้วเรื่องหนึ่งที่แวบขึ้นมาในหัวเลยคือว่าอมฝุ่นไหมกับทำความสะอาดยังไงเขาก็บอกว่าด้วยความที่มันแบบเป็นขนสั้นๆสั้นมากเขาบอกว่ามันจะไม่อมฝุ่นเท่าไหร่ ถ้าเรามีเครื่องดูดไรฝุ่นจะดีมาก จริงๆก็เครื่องดูดฝุ่นได้นะแต่แบบความแรงน้องอาจจะมากเกินไปหรือเปล่าถ้าเรามีเครื่องดูดไรฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะดี แล้วในกรณีที่น้ำหกทำยังไงอันเนี้ยเราก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่า มันจะถอดไปซักไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเอาไปตากแดดถ้าเกิดว่ามีอะไรหกเลอะๆมากๆก็คือรีบเอาผ้าซับให้แห้งแล้วก็ค่อยแบบเอาน้ำสบู่มาถูเบาๆดังนั้นการใช้ก็ต้องระมัดระวังมากอันนี้ไอก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกยีนหรือว่าเสื้อผ้าสีเข้มนั่งมันจะติดไหม แต่เดี๋ยวคิดว่าก็คงหาผ้ามาคลุมแหละเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้ามันพังแล้วมันก็จะพังเลยก็คือสรุปว่ามันสวยมันน่ารักกันนะโอเคสบายดีติดเรื่องหลังนิดหน่อยที่มันไม่ได้สูงจนถึงแบบพอดีหลังเราขนาดนั้นการทำความสะอาดเราจะต้องดูแลนิดนึงเพราะว่ามันจะแอบยากถัดมานะคะตรงนี้จะเป็นพรมที่ได้มาเป็นพรมนอร์ดิกอันเนี้ยก็เป็นปัญหากับชีวิตมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขนาดไหนมันถึงจะเหมาะกับห้องเราแล้วเหมาะกับโซฟาเราอีกเพราะว่าตอนซื้อทุกอย่างถูกซื้อพร้อมกันหมดไม่มีอะไรมาถึงก่อนเลยทำให้เรากะไม่ได้เลยพอเราตัดสินใจเคาะแล้วว่าเราเอาโซฟาที่170เซนแล้วอย่างเงี้ยพรมมันจะต้องเท่าไหร่ก็แบบไปดูที่อีเกียแล้วก็ดูว่าพรมที่เขาวางกับโซฟามันเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็เห็นว่าส่วนใหญ่เขาจะเลือกพรมที่ใหญ่กว่าโซฟานิดนึงก็เลยเลือกมาเป็นยาว200เซนแล้วก็กว้าง120เซนนะคะจะได้เหลือพื้นที่ข้างๆนิดนึงเป็นพรมนอร์ดิกซื้อมาจากร้านใน Shopee ขนาด200เซนอะ799 บาทคือโอเคมากๆ pre-order ร้านนี้นะคะคือพอมันเป็น pre-order สิ่งที่เราจะกังวลมากๆก็คือสีว่ามันจะตรงปกไหมแล้วก็ลายเลือกไปเลือกมาก็ได้มาเป็นลายนี้เป็นกลมๆเส้นๆแล้วก็เลือกสีที่มันโอเคมีชมพูมีส้มหน่อยๆให้มันเข้ากับห้องเราแต่ว่าตอนแรกอะในรูปไอตัวพื้นอะมันจะสีครีมขาวเลยแต่ว่าพอมามันจะมีความก็เทาแหละตอนแรกก็งงๆแต่ว่าพอเอามาวางแล้วมันก็เข้านะก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองเช็คดีๆว่าสีมันตรงปกไหมเนี่ยมันเป็นพรมนอร์ดิกขนสั้นเอาจริงๆอย่าเรียกว่ามีขนเลยคือแทบจะไม่มีขนเลยเนี่ยข้างล่างพรมฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกันลื่นนะคะกันขยับได้ค่อนข้างดีเลยต่อไปเป็นสิ่งนี้น่ารักมากน้องนุ่มมากด้วยมันคือเบาะรองก้นนั่งนะคะ must have สำหรับใครที่แบบต้องนั่งพื้นหรือว่าอยากได้ของมาแต่งห้องเชียร์มากๆคือน้องมีความหนาไม่ได้แบบเอ้ยบางกองแกงข้างหลังเขาก็มีแบบกันเลื่อนกันลื่นนะคะให้เราน่ารักมาก fluffy สุดๆไอซื้อมาจากร้าน iPory นะคะถ้าออกเสียงผิดขออภัยเดี๋ยวแปะไว้ราคาอยู่ที่อันละ490 บาทเป็น pre-order เหมือนกันแต่ว่าร้านนี้มีของพร้อมส่งพอดีของตกแต่งอย่างสุดท้ายในห้องเรานะคะอันนี้ก็คือ coffee table ได้มาเป็นโต๊ะอะคริลิกใสอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าพอเอามาแล้วมันก็จะมีความแบบไม่ได้ดูเทอะทะแล้วก็ดูโล่งด้วยเพราะด้วยความที่ว่ามันใสเลือกอันที่มันเป็นโค้งอีกแล้วนะคะเพราะว่าจะได้รับกับนี่ผนังของเราที่เป็นโค้งเหมือนกันอันนี้ก็หาได้มาจากร้านใน Shopee เหมือนกันนะคะอยู่ที่ราคา 2,800 บาทคือยาว 60 เซนติเมตรส่วนการดูแลด้วยความที่มันเป็นอะคริลิกมันก็จะเป็นรอยง่ายนิดนึงถามที่ร้านมาเขาบอกว่าถ้ามันเป็นรอยไม่ใหญ่มากเป็นรอยแมวข่วนก็เหมือนเอาแบบสเปรย์น้ำยาที่เขาไว้เช็ดรอยรถอะมาเช็ดได้ก็จะแบบพอถูถ่ายไปได้นะคะแต่ว่านี่ไอก็ซื้อเป็นพวกผ้าปูโต๊ะผ้าปูปิกนิกมาถ้าเราจะใช้งานจริงๆก็เดี๋ยวปูผ้าพวกนี้ไปอันนี้ก็ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแปะร้านเอาไว้เพราะว่าเราก็เล็งเห็นแล้วว่ามันจะมีประโยชน์ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นฝ้าที่เราตีเอาไว้เป็นทรงโค้ง2ชั้นคือห้องเราส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโค้งฝ้าก็เป็นโค้งโต๊ะเราก็เลือกมาเป็นแบบโค้งโต๊ะนั่งทำงานของเราโค้งอีกพอมันเป็นความโค้งแล้วทุกอย่างมันดูละมุนขึ้น soft ขึ้นก็เลยจัดธีมให้ออกมาเป็นประมาณนี้ห้องนี้มีการเล่นไฟเยอะมากอันแรกจะเป็นไฟ LED หลังทีวีตอนกลางวันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นไฟดาวไลท์3สีพอเปิดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ สีขาว สีส้ม สีขาวนวล สีนี้สวยสุดเลยชอบมาก มันทำให้ห้องดูแบบนวลๆตุ่นๆนะทุกคน อีกอย่างหนึงก็คือไฟ LED ที่อยู่ใต้ฝ้านะคะ ถ้าเกิดเปิด LED ขึ้นมาปึ้งกลางวันเป็นแบบนี้ แล้วก็ไฟตรงนี้ตัดสินใจถูกมากที่ติด เพราะว่ามันทำให้แบบมีความแสงลงหนึ่งตรงนี้ มองเข้ามาคือมันดูเด่นขึ้นเยอะเลยจากตอนแรกที่มันไม่มีอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีลวดลายหรือว่ามีรูปติดมันได้อะทุกคน เดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของห้องนี้ให้นะคะ จะแบ่งเป็นค่ารีโนเวททั้งหมดกับค่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว สรุปแล้วเนี่ยค่ารีโนเวทรีโนเวทไปรีโนเวทมาจากตอนแรกบิลเขียนมาว่า130,000ไม่รวมซื้อพื้นกับซื้อไฟเองเบ็ดเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็จบที่ 160,000 บาทค่ะทุกคนห้องเราตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ห้องเปล่าๆมันเป็นห้องที่มีการ built-in ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นค่ารื้ออ่ะก็ปาเข้าไปหมื่นกว่าบาทและพอฝ้าเราทำใหม่แปลว่าระบบไฟทั้งหมดอ่ะเราต้องเปลี่ยนด้วยแล้วครั้งเนี้ยพอทำห้องใหม่ออกมาไอ้มีไฟเยอะมากทั้งไฟใต้ฝ้า ไฟดาวไลท์ไฟหลังทีวี แล้วก็ยังจะมีไฟหลังโซฟาอีกที่เป็น track light ทำไปทำมาเนี่ยค่าไฟรวมทั้งหมดตั้งแต่ซื้อแล้วก็ติดตั้งอะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทอีกเช่นกัน ค่าพื้นอะตอนแรกไอ้ก็คิดว่าแบบเออเราจะรื้อพื้นเก่าเลยไหมแล้วก็หาพื้นใหม่มาใส่แต่ว่าถ้าเราเลือกวิธีรื้อค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นไปอีก ก็เลยจบที่ไอไปหาซื้อกระเบื้องยางลายไม้มาปูนะคะ ทั้งหมดไอปูไปพื้นก็ 6,000 กว่าบาท ลดมาเยอะจากราคาตอนแรกที่แบบถ้าเราต้องรื้อออกไปผนังแต่ละฝาไอก็จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่บ้าง แต่ว่ารู้ว่าฝั่งที่แพงที่สุดคือฝั่งโซฟาเพราะเราต้องกุผนังโค้งใหม่ขึ้นมาหมดเลย มันก็จะเป็นเหมือนงานฝีมืองานหนึ่งอะทุกคนที่มันต้องใช้ฝีมือมากๆ แต่คราวนี้ตอนแรกที่มันมีกระจกอยู่ตรงนี้ เรากำลังจะปิดและเสร็จแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยกระจกมันผุมากเปิดออกมา มันแทบจะหลุดแล้วเพราะปกติเราไม่เปิดเลยก็เลยต้องเปลี่ยนให้มันแข็งแรงขึ้น ก็มีค่าเปลี่ยนกระจกไปอีก 7-8 พันแต่ไม่ใช่ full window นะคะเป็นแบบมีบานคั่นธรรมดา ส่วนอย่างที่บอกไปฝั่งกระจก full window เนี่ยค่ากระจกก็หมื่นกว่าบาทแล้ว ถ้าจำไม่ผิดที่แพงอีกอย่างหนึ่งคือฝ้า เพราะมันคือการรื้อทำใหม่ทั้งหมดแล้วฝ้าที่ไอเลือกอ่ะดันเป็นฝ้า 2 ชั้นอีกอันบนเป็นเรียบๆนะคะ แล้วก็ตีอีก layer ลงมาให้เป็นโค้งมันก็จะเป็น detail ที่สวยขึ้นแต่ว่ามันก็คือการเพิ่มราคาขึ้นไปอีก แล้วก็ตัวที่แรงอีกตัวหนึ่งก็คือค่าผ้าม่าน เพราะว่าเราติดตั้งแต่เพดานจนถึงพื้นผ้าที่ยาวขนาดนี้มันไม่มีเราก็เลยต้องสั่งตัดก็เบ็ดเสร็จตั้งแต่ผ้าโปร่งผ้าทึบรวมติดตั้งแล้วก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาทอีกเช่นกันทุกอย่างคือหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นพอหลายหมื่นบวกกันมันก็แสนแตกเรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งคือค่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาตกแต่งเนี่ยรวมแล้วประมาณ 40,000 กว่าบาท อย่างโซฟาเราเนี่ยก็ 22,700 บาทแล้วโต๊ะที่เราสั่งทำไปก็คือ 8,000 บาท รวมกันสองอย่างอ่ะก็ 30,000 แล้วก็มีค่ากระจก ค่า coffee table ค่าพรม ค่าเบาะของตกแต่งจุกจิกรวมกันก็10,000ก็เป็น 40,000นะคะเบ็ดเสร็จออกมา ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ room tour ห้องที่เรารีโนเวทมาฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเจออะไรเนี่ยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย